สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเนี่ยมาเป็นนักดาบฮะ ต้องต่อสู้ครับแล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องเก็บตังค์นะครับ ซื้อดาบนะดูสิครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้ดาบไม้อ่ะจริงๆนะเอาไปเฟี้ยงหัวมันมันจะแตกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอเคถ้างั้นครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ต้องฟันที่เลเวล1นี่ฮะ สู้ๆได้หน่อย สู้ๆได้หน่อย เหมือนมันจะฟันกันเองได้ด้วยนะเนี่ย ดูเหมือนแล้วนะ มาต่อเลยครับตอนนู้นเลเวล5อย่าไปยุ่งกับมันฮะ <laughs> เอ้าไอ้นี่มันเลเวล5นี่หว่า <laughs> ไอ้ gem ที่ผมได้มาเยอะเนี่ยผมมาปั่นตรงนี้ฮะนี่ฮะปั่นสล็อตตรงนี้มา นี่ปั่นตรงนี้มา เดี๋ยวแล้วในนู้นมีอะไรขอเข้าไปดูก่อน อ๋อกดอ๋อนึกว่าจะวิ่งเร็วได้เมื่อกด shift เปล่าฮะกดไม่ได้เลย ตรงนี้ฮะ เหมือนจะเป็นการเกิดใหม่นะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้คือต้องใช้ 1B อ่ะ แต่ช่างมันฮะ ตอนนี้ผมยังทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงกันก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ย คงจะได้เจมน้อยนะครับ สู้มันคงไม่ไหว ซื้อสัก3ตัวดีไหมมาตัวแรก ปึ้ง แมว ได้แมวมาฮะ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงของเราใส่ได้กี่ตัวอยากรู้ อ๋อใส่ได้ประมาณ4ตัว โอเค ซื้อเลย4ตัวเลย งั้น เฟิบแมวอีกตัวหนึ่งแล้ว แมวดำด้วย มา เฮ้ย ปึ้ง หมากับแมวมาอยู่ด้วยกัน เจ้าตัวหนึ่ง เฮ้บ ปัง กระต่าย มาเลยมา ใส่เลย4ตัว นี่ด้วย นี่ด้วย อันนี้ด้วย โอเค ใส่ครบแล้วครับ4ตัว คราวนี้ผมอยากรู้ครับว่า ผมจะได้อะไรจากพวกมันบ้าง เดี๋ยวผมลืมดู ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง คูณเจมแหละ โดยมากแล้วก็คูณเจมนะ แล้วก็อันนี้EP EP คูณโอเค โอเค คูณเจมกับ EP นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาพวกเลเวล1เฮ้ย อันนี้ไข่อะไรเนี่ย เอ้า ตรงนี้ก็มีนี่ แล้วเราไปซื้อตรงโน้น ปะโท นี่อะไรเอ่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน บอส <laughs> ปกติเลเวล1ยังเอาไม่รอดเลย ตายอย่างรวดเร็ว อ๋อ โอเค โอเค ต่อไปตรงนู้นครับผ่านต้องใช้ 49K ในการผ่านด่านฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องจัดการไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนครับ เลเวลผมถึงจะอัพขึ้นมา อีหนูน้อย เสร็จไปสิ ตอนนี้ผมยังเลเวล1อยู่เลย เอ๊ะ อะไรวะ หลุมศพใคร มา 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 อีหนูมา มานี่ มานี่ คู่ต่อสู้ของเธอคือฉัน อ้าว level up แล้ว level up แล้วครับ เป็นเลเวล2แล้วฮะ ตอนนี้ นี่ก็ไข่ เฮ้ย ไข่มันก็เยอะนะ แต่ทำไมมันมีจุดขายไข่หลายจุดจังเลย ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตู้หนึ่ง นี่ตู้หนึ่ง นู่นก็อีกตู้หนึ่ง 3ตู้อ่ะ แค่ด่านหนึ่งเนี่ย ขายไข่3ตู้ เฮ้ย ใช่เหรอ ดาบฮะ จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ตามเลเวลเลย คือตอนนี้ผมเลเวล4ครับ สามารถใช้นี้ได้ ประมาณนี้ ซื้อเลยแล้วกันครับ ปึ๊บ ใช้อันนี้เลย เจ๋งดี นี่อย่างว่ะ อ๋อ ดาบ Robux นะฮะ มา ขอดู damage หน่อย โชะ โชะ จัดการง่ายขึ้นเยอะเลย มาอีหนู เลเวล5แล้ว นี่ก็ง่ายละสิแบบนี้ ขอดูหน่อยสิ โอ้โห สบายสบาย สบายสบายเลยแบบนี้ โอ้ ไม่เสียแรงที่เก็บ gem มา เพื่อซื้อ โอ้ สบายสบาย เพิ่มแป๊บเดียวเลเวล6เลย เล่นไปเล่นมาก็นึกก็เหมือนหนังจีนกำลังภายในนะฮะ คือมีดาบอยู่เล่มหนึ่งครับ วิ่งเข้าไปฆ่ากันฟุบฟับฟุบฟับฮะ ฆ่ากันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรครับ วิ่งเข้าไปถึงเจอหน้าปุ๊บเข้าไปฟันเข้าไปแทงเลย นี่ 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 เรียบร้อย อันนี้เก็บต่อไปอยู่ที่ 49K ต้องเก็บต่อไปเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลประมาณ 8,000 นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เล่นกันยืดยาวเลยทีเดียวนะฮะ มา คราวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองช่วยนะครับ คนที่เลเวลน้อยๆนะ ที่เขาอยู่แถวๆนี้นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ trade สัตว์เลี้ยงให้เขาไปนะครับ ปึ๊บ เข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ trade ส่งไปเลย คนนี้โอ้เสียดายครับเขาล็อกนะ งั้นก็ไม่ได้กินนะไม่ได้ให้เลยกันแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นต่อแล้วกันนะครับ คนที่เลเวลอันนี้ได้ไหมเอ่ยเลเวล1ยังล็อกอยู่ฮะน่าจะยังไม่ได้นี่คนนี้โอ้คนนี้เลเวลเยอะแล้วไม่ต้องให้ก็ได้ฮะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราลองไปตีบอสที่ด่านหนึ่งดูก่อนครับ ตอนต้นเกมผมเคยลองแล้วฮะแต่ว่ามันไม่รอดแต่ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะสู้ได้แล้วนะ มา จึ๊บโอ้โหล้มกิ้ง <laughs> เลือดมันอยู่อ๋อเลเวลมันแค่20เองนะเลเวล20ก็สามารถที่จะมาสู้มันได้แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเลเวล 8,000 กว่าผมจะรังแกมันเกินไปหรือเปล่าฮะ เปิบโอ้ฟันทีเดียว <laughs> ตายไปเลยแบบนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ฟันเก็บเลเวลไปนะครับแล้วก็อัพดาบอัพออร่านะครับอัพสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะได้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองฮะท่านผู้ชม ตอนนี้มีคนเลเวล1นะเลเวล17เลเวล24เดี๋ยวเราจะลอง trade สัตว์เลี้ยงให้เขาครับว่าเขาจะรับหรือเปล่านะ ถ้ารับก็ยินดีด้วยนะครับคุณได้สัตว์เลี้ยงเทพๆตั้งแต่แรกเลย คนนี้เขายังล็อกอยู่นะฮะเขาน่าจะยัง trade ไม่ได้ เฮ้ยคนนี้ได้คนนี้ได้ มาโดน่าอ่ะโอเค ถ้าคุณรับเราจะให้คุณ นี่เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยแล้วก็เอาไปเลยให้4ตัว เก็บให้คนอื่นบ้างนะฮะ เขาจะรับไหม เขาจะรับหรือเปล่าโอเคเขารับไปแล้วฮะ คราวนี้ เรามาให้คนที่นี้บ้างคนนี้เขาไม่รู้จะรับหรือเปล่านะ อะไรเนี่ย2ไอ เดี๋ยวนะขอดูหน่อยขอดูหน่อย เลเวลน้อยๆให้ได้ฮะเลเวลน้อย เขาจะได้เติบโตครับ อ้าวคนนี้ได้อยู่ โอเคโอเคเขารับนะเขารับผมก็จะให้เขานะครับ นี่ ไม่ต้องเอาฮะไม่เอา ไม่ต้องส่งมาครับขี้เกียจลบทิ้ง ขี้เกียจลบทิ้ง อ่ะไม่เป็นไรได้มาแล้วก็ช่างมันนะอ่ะโอเคเราให้เขาไปแล้วนะฮะ คราวนี้เหลือที่ผมใช้อยู่แค่นี้นะครับอ้าวผมให้ตัวดีเข้าไปตัวหนึ่ง <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปนี่ก็ได้เดี๋ยวผมค่อยฟาร์มเอานะฮะโอเคผมเหลือแค่นี้ครับเหลือ3ตัวให้เพลินไปหน่อยฮะลืมดูของตัวเอง โอเคสำหรับ map นี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วสำหรับคนที่อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับคลิปของเราเนี่ยจะลงทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ